ขยาย เชื้อราบิโวเรียครับเพื่อใช้เป็น ป้องกันเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล หนอนทุกชนิด เพลี้ยแป้งนะครับ ใช้กับพืชผลพืชไร่นาข้าวได้ครับ เป็นชีวภาพครับ ลงก็อัตรา น้ำ20 ลิตรแล้วครับ ใช้แป้งข้าวโพด1 กิโลก็ ไม่เกิน35 บาทหรือ40 บาทครับ ครับนี้ก็เดี๋ยวได้ที่แล้วก็ จะตักใส่ถังดำนี่ นะครับ ตักใส่น้ำเพื่อ เมื่อ แป้งข้าวโพดนี่เย็นแล้วเราจะเอาเชื้อ ราบิโวเรียเนี่ยที่เราขยายไว้แล้ว ซึ่ง แค่ หยิบมาดิ นั่นนะ ครับเดี๋ยวผมขยายไว้แล้ว1 ลิตรลิตรครึ่งมั้งลิตรนะครับจะใส่ ครบนะครับนี่ ครับอันนี้คือ เป็นเชื้อที่ขยายเรียบร้อยแล้วใช้มาแล้วเมื่อรุ่นที่แล้วที่ทำนานนะครับก็ใช้เนี่ย
ไหนโชว์โลโก้หน่อย
กับ ไม่เอ้ยมันอันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นที่ผมมาใส่ของขวดนม1
อ๋อ
ลิตรนะครับเอาไว้ อันนี้เป็นหัวเชื้อ จาก1 ลิตรขยายเป็น20 ลิตรซึ่ง การใช้จริงๆเนี่ยเราทำเองได้เนี่ยก็ไม่ต้องประหยัด ก็บางทีผมว่า200 ลิตรน้ำ200 ลิตรผมก็ใส่1 ลิตร มันก็เกินอัตราแล้วครับ ฉีดเมื่อ4 โมงเย็นไปแล้ว ดังนั้นมาเป็นชีวภาพอะถูกแสงแดดมันจะตายนะครับถ้ายิ่ง5 โมงเย็นยิ่งดีครับฉีดเลยครับทั้งทุ่งทั้งถั่วได้หมด นะครับ ปลอดภัยผู้ฉีดนะครับอันนี้เนี่ยอันนี้ผมก็ทำเพื่อว่าจะไป เตรียมพร้อมกับทำ ข้าวกข43กับทับทิมชุมแพของ เครือข่ายเซเว่น FF ซึ่ง มีคุณ สารวัตรพลครได้เป็นผู้นำนะครับก็ให้ผมรับเรื่องกับการทำข้าวนะครับปลอดสารพิษนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะต้อง ตักใส่ เพื่อเมื่อตรงนี้เย็นแล้วเราก็เอานิ้วจิ้มมันไม่ร้อน เราก็เอาหัวเชื้อเนี่ยลงไป รุ่งขึ้นก็คน อัตรา14 วันครับ ใช้ได้ อัตราส่วนการใช้ก็ มันเป็นชีวภาพอะครับ แต่20 ลิตรเนี่ยผมก็ใส่200 ลิตร300 ลิตรไปเลยมึงเอ้ย200 ซีซี300 ซีซีไปใน20 ลิตรอะใส่ไปเลยครับก็บวกจับใบก็เอาน้ำยาล้างจานนะครับ แต่น้ำยาล้างจานก็ทำได้นะครับแต่ผมก็ทำเองผมไม่ซื้อแล้วก็ยาจับใบแพง นะครับคราวหน้าก็เดี๋ยวจะมาขยายวิธีทำน้ำยาจับใบ นะครับอันนี้เสร็จสิ้นแล้วก็ เดี๋ยวจะลงถังเพื่อเย็นแล้วก็จะเอาเชื้อเพราะ 14 วันเอาไปใช้เพี้ยกระโดดน้ำตาลเพี้ยแป้ง หรือแมลงที่เป็นปากกัดปากดูดเนี่ยได้ทั้งนั้นครับ ครับ จากเครือข่ายผู้เป็นยาเวทผมมนูศรีเดชครับ สวัสดีครับ